ความขัดแย้งระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนนี่เรานึกว่าตอนแรกๆนั้นพอมีการเผชิญหน้ากัน เบียดเสียดกันในทะเลจีนใต้ก็น่าจะจบลงด้วยการพูดจา เพราะว่าฟิลิปปินส์เป็นประเทศเล็กกว่าเยอะ จีนนั้นสำหรับฟิลิปปินส์ครั้งนี้ดูเหมือนจะ ไม่ออมมือเลยครับ แถลงการแต่ละเรื่อง การส่งเรือเข้าไปเผชิญหน้ากับเรือของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ ก็ดูเหมือนจะจงใจที่จะแสดงให้ฟิลิปปินส์เห็นว่า เรื่องนี้อย่าซ่าอย่ากร่าง ไม่เหมือนกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่จีนมีปัญหาเช่นนี้กับเวียดนามบ้าง กับมาเลเซียบ้างกับอินโดนีเซียบ้างเกิดขึ้นครั้งสองครั้งต่างฝ่ายต่างก็ต่อสายถึงกัน และก็จบลงไปเงียบไป แต่สำหรับฟิลิปปินส์ครั้งนี้น่าสนใจประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ ดูเหมือนจะปักหลักเลย แล้วที่น่าหวั่นเกรงก็คือว่าสหรัฐอเมริกา กระโดดเข้าข้างฟิลิปปินส์เต็มที่ จีนชี้ไปเลยครับบอกว่าอเมริกาคุณอยู่นอกย่านนี้คุณไม่ได้เป็นประเทศแถวนี้คุณอย่ามายุ่ง แต่อเมริกาบอกว่าฉันมีพันธกรณีกับฟิลิปปินส์ที่ต้องช่วยเพื่อน ฟิลิปปินส์เองก็ดูเหมือนว่า จะ อ้าแขน ต้อนรับสหรัฐ เปิดให้เข้ามาใช้ฐานทัพมากขึ้นโดยซ้ำไป มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันจะนำไปสู่ การวิเคราะห์เรื่องความขัดแย้งในภูมิภาคระหว่างจีนกับเพื่อนเราในอาเซียนเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าระดับทวิภาคี จีนกับฟิลิปปินส์ด้านหนึ่งจีนกับเวียดนามก็อีกด้านหนึ่งจีนกับอินโดนีเซียมีบ้างแต่ไม่ได้ดุเดือดรุนแรงเพราะว่า วันสองวันนี้ ว่าที่ประธานาธิบดีโปรโบก็บินไปเจอกับสีจิ้นผิงแล้วครับ ก็แปลว่าในระดับสูงเนี่ยของอินโดนีเซียประเทศที่มีประชากรใหญ่ที่สุดของอาเซียนนั้นก็ยื่นมือไปคุยกับจีน แต่กรณีฟิลิปปินส์เนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์จีนกับอาเซียน จะมีข้อยกเว้น คล้ายๆกับว่าจะมีช่วงที่เป็นฟันหลอของอาเซียนในกรณีความสัมพันธ์ ฟิลิปปินส์บอกเลยว่าไม่พอใจอย่างมาก ที่ทางฝ่ายจีนนั้น กระทำตนเป็น ปฏิปักษ์ซ้ำซาก โดยที่เรือจีนเนี่ย เข้าไปอยู่ในเขตที่ฟิลิปปินส์อ้างว่าเป็นจุดข้อพิพาท ซึ่งฟิลิปปินส์บอกว่าอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ ของฟิลิปปินส์ Exclusive Economic Zone แต่อเมริกาก็ออกมาบอกว่าขอให้กำลังใจฟิลิปปินส์ ก็เลยกลายเป็นสองยักษ์เผชิญหน้ากัน แต่ กรณีนี้มีประเทศเล็ก ที่ อาจจะบอกว่า เพื่อนผู้พี่มาช่วย ดูหน่อยว่า พี่ใหญ่ข้างบ้านผมเนี่ยได้แสดงอาการข่มขู่ผม มาโกส ไม่ได้บอกชัดเจนว่าจะตอบโต้อย่างไร แต่บอกว่า จะมีการ เปิดตัวมาตรการ ตอบโต้จีน ไปเรื่อยๆและบอกด้วยว่าจะเป็นการตอบโต้ในลักษณะที่ สมน้ำสมเนื้อแต่ก็จะอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและรอบคอบ พูดอย่างนี้เราไม่รู้ ว่าหมายถึงอะไรและจะทำอย่างไร ไม่เพียงแต่จะเป็นการแถลงข่าว เท่านั้นเองประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เนี่ยยังโพสต์ข้อความผมเห็นใน Facebook ครับ บอกว่า ฟิลิปปินส์ไม่ได้ต้องการมีความขัดแย้งกับประเทศไหน โดยเฉพาะกับประเทศที่มีเจตนาและบอกว่าเป็นมิตรกับเรา ก็คงหมายถึงประเทศไหนไม่ได้นอกจากจีน แต่ว่าก็ต่อด้วยประโยคที่ว่าเราหมายถึงฟิลิปปินส์จะไม่สงบอยู่นิ่ง จะไม่ยอมแพ้ จะไม่ยอมจำนน สำหรับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เนี่ยจำเป็นต้องแสดงจุดยืนกล้าเหมือนกัน เพราะต้องการที่จะให้ประชาชนชาวฟิลิปปินส์เห็นว่า ไม่ใช่เป็นผู้นำที่อ่อนแอ เพราะชาวฟิลิปปินส์จำนวนไม่น้อยยังจำได้ว่าอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ ค่อนไปทางจีนใกล้ชิดกับสีจิ้นผิงมาก และมีนโยบายเอาตัวเองออกห่างจากอเมริกา ซึ่งตอนนั้นก็แน่นอนฟิลิปปินส์จำนวนหนึ่งก็รู้สึกดูเตอร์เต้นั้นดำเนินนโยบายเสี่ยงเกินไป และก็มีจำนวนหนึ่งกำลังชาวฟิลิปปินส์ที่เห็นว่าถูกต้องแล้วที่ต้องใกล้ชิดกับจีน ดังนั้นก็อาจจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในฟิลิปปินส์เพียงแต่ว่าเมื่อมาโกสขึ้นมามาโกสตอนหาเสียงเนี่ยอาจจะมีส่วนทำให้เขาชนะเลือกตั้งก็ได้ บอกว่าจะปรับดุลยภาพของมหาอำนาจ ด้วยการคบทั้งสองฝ่ายแต่ต้องเป็นการคบในฐานะเท่าเทียมกัน พอ เป็นอย่างนี้แล้วท่าทีไม่สนิทสนมเหมือนกับดูเตอร์เต้ ปักกิ่งก็มอง มะนิลาด้วยความคลางแคลงและยิ่งอเมริกาออกมาแสดงจุดยืนไปยืนเคียงข้างอย่างเปิดเผยก็ยิ่งทำให้ความร้าวฉานนั้นกว้างขวางขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์เนี่ยเสื่อมทรุดลง มาเป็นปีแล้วครับ ทางฝั่งฟิลิปปินส์ ในขณะเดียวกันนะก็ยกระดับความสัมพันธ์กับอเมริกา และที่ผมพูดถึงเนี่ยคือเปิดให้อเมริกาเข้ามาใช้ฐานทัพของตนเองแล้วก็ยังมีการขยายการซ้อมรบ และการลาดตระเวนทางทะเลทางอากาศเหนือทะเลจีนใต้พร้อมๆกัน อย่างนี้จะไม่ให้ปักกิ่งอึดอัดหงุดหงิดได้อย่างไร โฆษกกระทรวงกลาโหมจีนออกมาบอกเลยครับ ว่าฟิลิปปินส์เนี่ย ทำให้ความสัมพันธ์ของสองประเทศ ย่ำแย่ลง และ ทำไมต้องไปหันพึ่งพายักษ์ใหญ่ข้างนอกเป็นการชักศึกเข้าบ้าน และก็โทษว่าฟิลิปปินส์เนี่ยออกข่าวที่เป็นเท็จ fake news และยังละเมิดอธิปไตยของจีนด้วย โฆษกจีนเนี่ยบอกว่าฟิลิปปินส์กำลังหลงทาง และกำลังหลงไปในทางเส้นทางที่อันตรายซะด้วย บอกว่าจีนจะไม่ยอมให้ฟิลิปปินส์กระทำการอย่างดื้อดึง และอย่าง แข็งกร้าวบอกว่าเราจะตอบโต้แต่จะตอบโต้อย่างยับยั้งชั่งใจแต่ว่าเด็ดขาดและถูกต้องตามกฎหมาย นี่ครับภาษาที่ใช้ทั้งสองฝ่ายดุเดือดและก็รุนแรง อาเซียนจะเป็นคนกลางได้ไหม อาเซียนเองก็กังวลละครับว่าถ้าฟิลิปปินส์ซัดกับจีนหนักเข้า การ พูดจาระหว่างจีนกับอาเซียนในหลายๆเวทีเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นโดยเฉพาะ ช่วยกันร่าง กฎกติกามารยาท จีนกับอาเซียนกรณีทะเลจีนใต้ที่เรียกว่า Code of Conduct เนี่ยมันยังไปไม่ถึงไหนเลย ก็เพราะกรณีที่มีบางประเทศในอาเซียนมีปัญหากับจีนพอนั่งลงจะคุยกันต่างคนต่างจ้องกันแล้วก็บอกว่า ไม่ประชุมกันดีกว่า นี่ ไม่ผลมีผลต่อไทยและมีผลต่ออาเซียน อย่างมีนัยสำคัญมากทีเดียวครับ เรา จับตาดูด้วยความกังวล ทั้งกังวลเพื่อนเราในอาเซียนทั้งเป็นห่วงว่าจีนจะมีท่าทีที่ไม่เป็นมิตรกับประเทศบางประเทศในอาเซียน พลอยฟ้าพลอยฝนทำให้ความสัมพันธ์ในภาพรวมอาเซียนกับจีน มีรอยด่างและมีรอยตำหนิเพิ่มขึ้นด้วยครับ